สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามฮานอย มื้อวานนี่ฮานอยกะเดินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้สี่รูดอยู่ ได้ห้ารูดไหมพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ได้ห้ารูดพี่น้อง เข้าห้ารูด แต่ว่าผ่านไปสี่น้อย น้อยหนึ่งหลุด น้อยหนึ่งเข้าก็สิเป็นหกรูด เจ็ดรูดก็ว่าบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสมบูรณ์พี่น้อง ได้แชมป์ เป็นแชมป์มื้อวานนี่เนาะ วันที่ 11 ก็มาเบิ่งว่าอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 11 ฮานอยเฉพาะกิจก็เข้ารูดเก้าพี่น้อง ได้ 91 กาชาดเข้ารูด รูดสี่ เข้ารูดสี่ได้ 24 04 ได้สอง เด่นบนเด่นล่างได้สองเด้งของกาชาด พิเศษ เข้ารูดเจ็ดได้ 97 ปกติหลุดพี่น้อง แล้วก็ VIP ได้เก้า ได้ 29 เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ 12 ละมื้อนี้พี่น้อง มื้อแลง เอาอีกมื้อแลง ฮานอยไปบ่ไกลบ่โดนดอกพี่น้อง ฮานอยแก้มือให้เร็วเดี๋ยวก็ได้ให้กำไรให้พร้อมโลด บ่ได้กลับเมือบ้านสิมือเปล่าจักเทื่อดอก บ่ได้ติดตามฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่เลย บ่เว้าหลายยายห่าง เฉพาะกิจจับคู่ 12 67 15 วิ่ง 12 วิน วิน 12 15 12 15 วิน 12 วิ่ง ผมเล่น 12 กาชาด กาชาดจับคู่ 70 50 75 วิ่ง 70 70 วิ่งวิน วิน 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 75 70 75 70 วิ่ง 70 กลม 70 พิเศษ พิเศษจับคู่ 71 71 72 78 วิ่ง วิ่ง 71 วิ่ง วิน วิน 71 78 71 78 อย่าขึ้น อย่าขึ้น ออกมาลูก ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว อย่าขึ้นไป จะไปปีนยังสูงแท้ วิน 71 78 วิ่ง 71 กลม 71 พิเศษแล้วก็ปกติ จับคู่ 12 12 17 67 วิ่ง 12 วิ่ง วิน วิน 12 67 12 67 วิน วิ่ง 12 กลม 12 VIP จับคู่ 30 69 34 34 วิ่ง 30 30 วิ่ง วิน วิน 30 34 30 34 วิ่ง 30 กลม 30 แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำเด้อ เป็นกำลังใจให้ปู่นะ ผู้เข้ามาก็ได้ มื้อนี้วันที่ 12 เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่ เมื่อวานนี้ได้ห้ารูด จับคู่ มื้อนี้สิได้หลายกว่าเก่าวะ แข่งเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่วันที่ 12 พฤษภาคม 2567 จับคู่เฉพาะกิจ 12 67 15 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 วิน 12 15 กาชาด 70 50 75 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 วิน 75 70 พิเศษ 71 72 78 วิ่ง 71 กลม 71 วิน 71 78 ปกติ 12 17 67 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 วิน 12 67 VIP 30 69 34 วิ่ง 30 กลม 30 วิน 30 34 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ ไผเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคมื้อแลงพี่น้องเอ้ย 4 โมงครึ่งมื้อแลง เอาไป <coughs> รวยรายวันกันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ ปี 67 นี่อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ปี 67 อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี